สวัสดีครับ
แก้ความผิดพลาดเสียงมาหรือยังส่งสัญญาณก่อน
โหลครับโหลครับ
ก่อนที่ผมจะเอาปากแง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 ก
มีเสียงยัง
ดูตรงนี้รู้รู้ไหมว่าอยู่ที่บึงสำราญ อ่ะ
อ่า เงียบแล้ว
เอาละ
โอเค
เอาละได้คุยกันละ
เดี๋ยวแชร์ก่อน
วันนี้เนี่ยมากับอันลัว
ครับผม
นะครับอยู่ที่บึงสำราญ แล้วก็มาทำการ คุยกับโน้ตเรื่องคันเบ็ดซึ่งวันนี้ที่มาบึงสำราญคันที่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยก็เป็นคันที่ออกสู่ตลาดแล้วซึ่งคือคันกระบองวานอนไม่ได้ใช้นะครับวันนี้เอามาดูเล่นๆ
เอามานอนเอามานอนครับ เอามานอน มัน ให้ปล่อยมันนอนด้วยก่อน
เอามาดูเล่นๆถ้าเอาบึงถ้ามาบึงสำราญแล้วเอากระบองวานอนซดปลานี่มันจะเกิดอารมณ์ไหนโน้ต
โอ้โห ไปรอบนึงครับเมื่อเย็น
ไปมารอบแล้วใช่ไหม
ไปมารอบแล้วมันไปมารอบแล้วครับ
อ๋อมันไปเที่ยวมารอบ
ไปเที่ยวมารอบนึงครับ
โอ้มันได้กลับมาด้วย
ฮะ เด็ดเหยียดแทนครับ
อ๋อเบ็ดมันเหยียดถือว่าโชคดีใช่ไหม
ครับ
ที่เนี่ยมันเป็นที่อะไรแล้วแบบพอปลาหลุดยิ้มกันทุกคน
ยิ้มดีใจทุกคนเลย
แล้วมันก็ขยันตีกันทุกคน
ชอบตีแต่ไม่ชอบเย่อ
เอออ่ะตอนนี้เพื่อนๆเข้ามากันหรือยัง ถ้าเข้ามากันแล้วเมื่อกี้ขออภัยแต่ตอนนี้กรุณา กดไลค์และแชร์ใหม่ และถ้าจะเป็นความกรุณาอย่างสูงดาวครับดาว <laughs> ให้ดาวเรามา
ขอดาวหน่อยครับ
เป็นความกรุณาอย่างสูง วันนี้นะวันนี้นะ คือจะมาคุยเรื่องโน้ตนี่แหละเพราะว่าในวันนี้โน้ต กับอันลัวต้องถือว่าโน้ตอยู่ในบทบาทใหม่เนาะ
ครับ
ตอนนี้โน้ตทำหน้าที่อะไร
ก็เป็นช่าง ช่างทำคันด้วยครับ แล้วก็ออกแบบพวกคันเบ็ดนี่ครับ
เป็นช่างทำคัน ออกแบบคันเบ็ด วันนี้ยอมรับไหมว่าคันเบ็ดเนี่ย ตำแหน่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
สำคัญครับ สำคัญจริงๆ การวางอะไรมันมีผลหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็รวมถึง action ของแบงค์ที่เอามาใช้มีผลทุกอย่าง
อืม ซึ่งตรงนี้ ในวันนี้ คันเบ็ดของอันลัวออกสู่ตลาดเนี่ยก็พอสมควรแล้วอันนี้เป็นฝีมือโน้ต
ครับ ก็จะมีทีมงานด้วย
จะมีทีมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าผมจะมีเหมือนเป็นช่างเป็นที่ปรึกษาผมอีกทีหนึ่ง
อ๋อเป็นรุ่นใหญ่
ใช่ครับ
อ่าเป็นรุ่นใหญ่อยู่เบื้องหลังแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือการตัดสินใจของอันลัว
ฮะ ใช่ครับ
อ่า ตุงติงตุงติงดังกันหมดแล้วมีพี่ไม่มีดังไม่มีใครครบ อ่ะ นิดนึงนะครับวันนี้ตอนนี้มันเนื่องจากว่ามันเป็นการไลฟ์นอกสตูดังนั้นเนี่ยสัญญาณอาจจะกระตุกแล้วก็วันนี้คนควบคุมก็คือ master ซึ่งมาช่วยเป็นกรณีพิเศษบอกไว้ก่อนว่าโปรดิวเซอร์ไปเที่ยวแล้วนะครับ
<chuckles>
โปรดิวเซอร์อยู่กับลูกกับเมียไกลมากเลยนะก็สัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์วันหยุดนะเนาะ
ฮะ หยุดยาวเล่ย
เอ อหยุดหลายวันเลย ดังนั้นเนี่ยเราจึงรีบมาคุยวันนี้
ใช่
ธรรมดาหนึ่งสัปดาห์ก็จะคุยวันอังคารวันพฤหัส อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะเป็นวันนี้
ฮะ
วันจันทร์ แล้วก็พรุ่งนี้
ครับ
จะได้ หยุดก่อนวันพระ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไปเที่ยว
ฮะ
แล้วก็จะอยู่ไปใครบางคนก็เที่ยวยาวไปเลยไม่ต้องกลับมาวันศุกร์
ใช่ใคร ใครอยากจะไปเที่ยวไหนก็ตามสะดวกเลยครับ
เออโดดงานวันศุกร์วันเดียว
ฮะ
แล้วก็ สำหรับท่านที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็ไปตกปลาให้สนุกเพราะว่าวันพระเนี่ยนักตกปลาน้อยตกสนุกนะครับ <laughs> ก็บอกได้ประมาณนี้ แต่ว่าหลายบ่อก็คงจะหยุดวันพระนะอืม อ่ะวันนี้พูดถึงปลาเป้าหมายก่อนอะไรนี่จะจะเป้าหมายกระบองวานอนจริงๆเหรอ ฮะ
อันนี้เขาอยากโดนครับ อยากโดนฮะ เขาเนี่ยที่โดนไปเมื่อเย็น
อ๋อเหรอ
ยังคาใจอยู่
อ๋อเยอะๆ
<chuckles>
เอาเอาโยนไปสักกำมือนึงอ่ะ <laughs> เออโอ้โหใจคอจะเอากระบองวานอนมาเล่นซะจริงๆส่องไปทางนี้เลยส่องไปทางนักตกปลาเลยเนี่ย
อันนั้น อันนั้นมีงานอยู่ครับ
อ๋อมีงานอันนั้นมีงาน
<chuckles> มีงานอยู่ <chuckles> คนทำนั่งของที่นี่ <chuckles>
วันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยผมอยู่กับ อันลัวเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่ทุ่มก่อนทุ่มเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามาก็เตรียมตัวตั้งใจจะไลฟ์ทุ่มครึ่งนี่แหละแต่ว่าก็ติดอุปสรรคโน่นนี่เพราะว่าออกมานอกพื้นที่นะครับหลายอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด นะแต่อย่างเมื่อกี้ก็เห็นเห็นอยู่เลยว่า เสียงไม่มา แต่ถ้าให้ไลฟ์ตอนทุ่มครึ่งตรงเวลาภาพไม่ไปนะครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ไปแค่เสียง
โอ้งง
อ่ะแต่ว่าเหมือนเดิมวันนี้อยู่กับอันลัวอยู่กับคันยี่ห้อ
อ่ะกระบองวานอน
กระบองเอาลิสแมนดิเฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีคันใหม่ตอนนี้ คันใหม่ตอนนี้ก็คือเป็นคัน Richman นะครับ เป็น
แล้วลิสแมนมันออกตลาดมาแล้วนี่
ออกแล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสปรินต์
อ่า
ตอนนี้จะตอนก่อนหน้านี้เป็นสปรินต์เจ็ดฟุตสิบเอ็ด แต่ตอนนี้อาจจะมีเป็นคันเบส
ฮ่ารอมานาน
ครับ คันเบสเจ็ดฟุตสิบเอ็ด แล้วก็จะเป็นคัน
อืม
อ่า เวทยี่สิบสี่สิบ
อืม
ความยาวคือเจ็ดฟุตแปด
ผมผมเรียกอย่างนี้ได้ไหมโน้ตว่า Richman เนี่ยมันจะเป็นลายของ ก็แบรนด์อันลัวเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แบรนด์อันลัวเป็นซีรีส์ Richman ที่เป็นคันเบ็ด
ใช่ครับ
เออเรียกว่าเป็นซีรีส์
เป็นซีรีส์ฮะ
แล้วมันจะแตกรุ่นย่อยของมันอีก
ใช่
เป็น Richman อะไรบ้าง
ก็ตอนนี้เป็น Richman
Richman Richman
Listman ตอนนี้ Listman เจ็ดหนึ่งหนึ่งก็คือเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็จะมี Listman เจ็ดหกสอง
อ๋อเป็นเบอร์
ที่กำลังจะเข้ามาก็คือเป็นเล้งความยาวของมัน
อืมเจ็ดหกสองก็คือเจ็ดฟุตหก
ก็คือ ต่อ
สองท่อน
ต่อคน
อ๋อเป็นสองท่อนต่อคน
ใช่
เออนี่ถ้าเป็นสเปคต่างประเทศเขาเรียกว่าท่อนครึ่ง
<laughs> แล้วก่อนก่อนหน้าจะเป็นเจ็ดฟุตหกที่ออกมาแล้วคือจะเป็นคันเคาะครับคัน Instinct
มีคันเหยื่อปลอมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมพี่ไม่เคยจับอ่ะ
คัน Instinct จะเป็นคันคันสำหรับเคาะเป็น hard bait ครับเป็นใช้เคาะปลั๊กงานเท็กซัส
อืม อืม
จะมีทั้งหมดสาม weight ก็คือจะมีหกสิบสี่
อืม
หกฟุตอ่าหกฟุตหนึ่งแล้วก็เป็นแปดสิบหก
อืม
หกฟุตห้าแล้วก็สิบยี่สิบหกฟุตหก
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีคันให้พี่ใช้เพราะไม่มีสี่สิบ
<laughs> อันนี้มีตึงๆเลย
คือคือไม่มีคันสี่สิบสี่ถึงสิบปอนด์เนี่ยก็ไม่รู้จะใช้อะไรนะเอาแต่หกสิบสองพอใช้ได้อยู่ มีทั้ง bait ทั้ง spin
อ่ะตอนนี้มาแต่ bait ครับ
อ๋อมาแต่ bait
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร